ถ้าเราบอกว่าพระเจ้าผู้เสกสร้างทุกอย่าง พระเจ้าผู้เสกสร้างทุกสิ่ง ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้บังเกิดเกิดขึ้นจากพระเจ้า โอเค ถ้าเราจะมองว่าพระเจ้าเสกสร้างทุกอย่างข้างนอกนั่น งั้นลองกลับเข้ามาที่พระเจ้าภายในสิคะ พระเจ้าภายในของเรา พลังไม่ได้ต่างจากพระเจ้าข้างนอกนั่นเลยเช่นกัน นั่นคือพลังจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ทุกคนมีพลังจิตใต้สำนึกหมดเลย แล้วรู้สิ่งนี้ปุ๊บ เราทุกคนจะเป็นคนที่เป็นผู้ได้ใช้พลังดั่งเทพ พลังดั่งพระเจ้า ทุกวันทุกเวลาค่ะ ใครที่แบบกำลังแบบเล่นบทเหยื่อ เล่นบทการแบบว่า เล่นบทของคนถูกทำร้าย เล่นบทของการโดนคนเอาเปรียบ เล่นบทของแบบชีวิตแบบ ชีวิตแบบคุณหนูตกอับอะแบบชีวิตยากจนน่ะ ชีวิตลำบากอะชีวิตขัดสนน่ะ เรากำลังเล่นบทแบบเล่นบทยาจก เรากำลังเล่นบทนั้นอยู่โดยที่เราอะไม่เข้าใจว่าเราอะเขียนบทละครใหม่ได้ตลอดเวลา เราเปลี่ยนบทละครใหม่ได้ตลอดเวลา เราเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์หน้าตาชีวิตของเราได้ใหม่ตลอดเวลา ด้วยการทำสิ่งนี้ที่เป็นความลับในการดึงพลังดังพระเจ้า ดึงพลังหรือจูนพลังดังเทพเจ้ามาใช้การใช้งาน ในทุกวันด้วยนะ ทุกวันทุกๆวันเราต้องใช้ชีวิตบนแบบนี้ นั่นก็คือ จงเป็นผู้เลือก เลือกทุกอย่างในชีวิต ทุกดีเทลในชีวิตค่ะ ฝึกการเป็นผู้เลือกค่ะ คนที่ฝึกการเป็นผู้เลือกจะไม่มีประโยคนี้ออกจากปากคือ อะไรก็ได้ กินอะไร อะไรก็ได้ ไปไหน ไปไหนก็ได้ เอาอะไร อะไรก็ได้ ใส่อะไร ใส่อะไรก็ได้ คนที่ใช้ชีวิตดั่งเทพเจ้า คนที่มีพลังดั่งพระเจ้า จะไม่มีคำนี้หลุดออกจากปากเขาคืออะไรก็ได้ นี่คือคำต้องห้ามของสายเสกสายเนรมิตคำว่าเป็นผู้เลือกอย่างนี้นะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เหตุการณ์เนี่ยล่องลอยอยู่ จะยังไม่เกิดผลอะไรกับชีวิตเราเลย อย่างเช่น กินอะไรดีอ่ารายการอาหารมีเป็นสิบยี่สิบรายการ มันจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเลย จนกว่าเราจะเลือกว่าเราจะกินสเต็ก เลือกว่ากินก๋วยเตี๋ยว เลือกว่ากินข้าวมันไก่ เลือกว่ากินส้มตำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกพระเจ้าของสิ่งนั้นจะกลับมา บงการชีวิตเราเอง ดังนั้นคนเนี่ย ผิดกันล็อกเดียวเองนะ สมมติว่า เราตื่นมาทุกเช้าเราไม่เลือกว่าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายดี ถ้าเราตื่นมาทุกเช้าเราไม่ได้เลือกเป็นคนที่มีความสุข เมื่อเราไม่ได้เลือก ชีวิตเราก็ไม่ได้ และทุกครั้งของการไม่เลือกเท่ากับการเลือกแล้วที่จะเป็นตัวละครลับในบทละครของผู้เลือกโอ้ย